สวัสดีค่ะพบกันกับช่องครูพันธุ์ ตุลากันนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ให้อาหารน้องแมวค่ะ ให้อาหารน้องแมวอยู่บ้านค่ะอยู่บ้านพัก อ่าไปกินลูกไปกิน เห็นไหมเดินไปเดินมาไปกินลูกไปกิน ไปกินข้าวครับ ไปกินข้าวครับ นี่ค่ะ อันนี้เจ้า เจ้าทองดำ เจ้าเสือทอง เจ้าสี่พัน อันนี้ก็เจ้าทองเทาค่ะ ทองเทา ทองเทา อันนั้นทองกวาว กินเยอะมาก ทองกวาวอะค่ะ อันนี้ทำไมนอนน่ะเนี่ยทำไมนอน ไอ้ตุ๊กกระดุย ไอ้ตุ๊กกระดุยทำไมนอนน่ะลูก ว้าย นอนสบายใจเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะกินอิ่มแล้ว ทองตัวนี้กินจุนะเนี่ย ไหนดูสิ ว้าย เสือทองกินเยอะๆลูก เสือทองสี่พัน ไอ้เจ้าตัวตัวนี้ทำอะไรเนี่ย เจ้านี้ตัวนี้มันอะไร นอนโชว์พุงเลย นะ นอนโชว์พุงเหรอ ฮะ สุดหล่อ สุดหล่อค่ะ ตัวนี้สุดหล่อนอนโชว์พุง กินไปลูกกินไป กินให้อิ่มนะครับ เอากิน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  แมวน่ารักนะคะ แมวน่ารัก พี่น้อง แมวน่ารักเลย กินเยอะๆเลยลูก เอากินเยอะๆกินเยอะๆ ไหนหันมาโชว์ความหล่อที่ตัวเนี้ยไหนให้มันโชว์ความหล่อที่ ว้าไหนไหนหล่อยัง นอนหงายท้องเลย นอนหงายท้องผึ่งเลย มีความสุขใช่ไหมลูก มีความสุขใช่ไหมครับ เอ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  มีความสุขใช่ไหมครับ ครับผม อ่ะ นอน ทำอะไรอยู่เนี่ย เอาสองตัวนี้ก็กินไป อิ่มยังลูก กินข้าวไม่หมดเลย ข้าวไม่หมดเลย ปึ๊บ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  ไปตามดูก่อนทำอะไรครับ ทำอะไรครับเนี่ยทำอะไรครับ ทองดำสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับทำอะไรครับ ทำอะไรครับสวัสดีผู้ชมก่อน ทำอะไรครับหืม ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ อิ่มแล้วเหรอลูกอิ่มแล้วเหรอหวาย ตัวนี้น่าจะอิ่มแล้ว ไหนตัวไหนอีก ตัวนี้ทำอะไรเอ่ยหืม พากันทำอะไรลูกพากันทำอะไร หืมหืมหืม โอ้น่าจะง่วงนอนแต่เช้าเลย ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้า เจ้าทองกวาวค่ะเจ้าทองกวาวสวัสดีครับทองกวาว สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้นสวัสดีก่อน ไม่กล้าสู้กล้องเลย น่าน่าจะแสบตาเอาตัวนี้ตัวนี้ทองทอง ทองทองครับทองทองครับ ครับผม ครับผม ครับไหนดูสิ ไหนดูสิสุดหล่อไหม หล่อไหมว้ายใครเนี่ยใครเนี่ยฮะ ใครเนี่ยตัวเนี้ยชื่ออะไรเอ่ย อันนี้กวางทองหล่อเลยใช่ไหม หันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามาใส่กล้อง ครับผมหวานน่ารักไหมคะเนี่ย น่ารักน่ารัก โอ้กินข้าวอิ่มแล้วก็นอนละลูก โอ้ดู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  น่ารักน่าชัง กวางทองกวางทองครับ ตัวนี้กวางทองด้วยค่ะพี่น้องซื้อกวางทอง น่ารักที่สุด อวบอวบอวบไหนเงยหน้าขึ้นดูความหล่อสิ ดูความหล่อสิ หล่อเหมือนทองดำไหมว้าทองดำครับน่ารักน่าจังหน้าตาน่าเกลียดน่าชังทองดำครับผม เบ้ย ไหนไอ้คนเนี้ย อันนี้เสือทองเหรอลูกเสือทองสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับผม อันนี้เสือทองด้วยค่ะพี่น้องเสือทองพวกน่ารักป่ะค่ะ กินข้าวแล้วก็มีความสุขเอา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  เอาบิดขี้เกียจเอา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  เสือทองครับเสือทองครับหันมาสวัสดีผู้ชมก่อนสวัสดีครับผม อ่าสวัสดีครับผมคีออนคีออนคีออน วายคีออนคีออนคีออนไปลูกไป ไปทางนั้นนั่นนั่นนั่น นู่นน่ะไปหาเพื่อนไปไปหาเพื่อนเพื่อนอยู่นู้น โอ้ย อันนี้ก็ขี้อ้อนอืม ไอเล่นกับเพื่อนแล้วเนี่ยเล่นกับเพื่อนเห็นไหม เพื่อนมีสามตัวแล้วอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ครับผมครับผม ชอบลงข้างล่าง เอาว่าไง คุณแม่จ๋า เอาว่าไงครับ จ๊ะเอ จ๊ะเอหันหน้ามาทางนี้วาย จ๊ะเอจ๊ะเอเบบี้อ่าน่ารัก น่ารักใช่ไม่มีเลยไหน ไหนดูหน้าที่เสียงอะไรเสียงอะไร เสียงอะไรร้องเสียงอะไรร้อง น่ากลัวจังเลย เสียงอะไรร้องเสียงอะไรร้อง นี่ วะวะ วะ อ่ะ สี่พัน สี่พันอยู่นี่สี่พันอยู่นี่นั่งลงนั่งลง สี่พันโชว์ความหล่อหน่อยละครับ สี่พันครับโชว์ความหล่อหน่อยครับ อันนี้ก็สี่พันได้กันเนี่ย สี่พันครับ ไหนโชว์ความหล่อหันหน้ามา ว้าหน้าตาน่าเกลียด ไอตัวนี้ซื้อสี่พันได้กันเนี่ยเนี่ย เออ ตอนนั้นตอนนั้นนางป่วยก็เลยไปรักษาสี่พัน เบิดสี่พันค่ะพี่น้องก็เลยเอิ้นว่าน้องสี่พัน ตัวนี้ค่ะ หน้าตาน่ารักน่าชัง น่ารักน่าชังน่ารักน่าชัง สามตัวเลย จะเอ๋สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ครับผมครับผมครับผม ครับผม เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าด้วยค่ะเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ทุกคนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะคุ้มพันสวัสดีค่ะ